ราศีกุมนะคะสำหรับคนมีคู่เนี่ยโดยรวมอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะแต่ให้ระวังทะเลาะกันเกี่ยวกับเรื่องหึงหวงนะคะก็ ให้ออกไปนะคะทำบุญด้วยกันนะคะในช่วงวันวาเลนไทน์นี้ก็จะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้นไปอีกนะคะค่ะสำหรับคนโสดนะก็มีเกณฑ์นะคะว่าจะได้ กลับมาคืนดีนะคะกับแฟนเก่านะหรือว่าอาจจะมีการมา พูดคุยนะคะสานสัมพันธ์ต่อกับแฟนเก่าได้ค่ะ ราศีกุมนะคะก็วิธีเสริมดวงนะก็ให้แนะนำว่าไปถวายพระพุทธรูปนะคะร่วมกันนะกับแฟนนะคะ ก็ได้หรือว่าถ้าใครยังโสดนะก็อาจจะ หาเครื่องประดับนะคะที่เป็นเกี่ยวกับความรักมาใส่นะหรือว่าอาจจะเป็นกำไลเป็นรูปหัวใจอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ